ตอนนั้นพี่เอกได้เข้าทีมอย่างไรกับที่เราไปแข่งที่เซาหลิน
ตอนนั้นพี่เอกเหรอยังตอนนั้นยังตอนนั้นยัง
อย่างนะ
กูไปเล่นร้านเกมมั้งมายืนเกาะเบาะแล้วก็ดูกูอยู่
อ๋อ
อืมแต่ตอนนั้นกูก็แบบพี่พี่ถ้าพี่อยากเล่นเดี๋ยวผมสอนให้อย่างเงี้ย
อ่าแต่เขาเรียนรู้ไวนะเขาเรียนรู้ไว
อืมแต่ตอนนั้นกูแบบกูบอกเจ้าของร้านแบบพี่เปิดเครื่องข้างๆให้ผมเลยยี่สิบ
อ่า
ตอนนั้นกูก็เริ่มสอนแล้ว
มึงเป็นคนมา
เริ่มสอนเริ่มสอน
มึงเป็นคนมาหากูให้ชวนกูเข้าทีมมึงไม่ใช่เหรอเพราะกูเป็นความเก่งกาจของกูไอ้ก๊อฟกูไม่เคยเกาะเบาะมึงนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ตอนนั้นคือสอนไปแล้วไง
สอนไปแล้วคือเริ่มเป็นแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มึงเห็นกูเล่นเก่งมึงก็เลยบอกพี่มาอยู่ทีมผมได้เหมือนผมอยากได้แชมป์นะตั้งแต่ผมเล่นมาผมไม่เคยได้แชมป์เลยนะมึงเป็นคนมาพูดกับกูแบบนี้นะ
เย็ด <laughs>
เข้าใจไหมแล้วกูก็พามึงได้แชมป์
อย่าไปเชื่อ
pro league นะ
อย่าไปหาเชื่อนะน้อง
เฮ้ย ข้อมูลเริ่มไม่ตรงกันแล้ววะ
จริงนะ มึงอย่าขี้โกหกนะ
กดพร้อมนะกดพร้อม ข้อมูล
ๆเขาไม่ยอมรับความจริงอ่ะดูดิน้อง
ข้อมูลไม่ตรงกันแล้ว ตอนไปแข่งที่รัสเซียจารเจได้เอา
ๆจะไปถามเจ้าของร้านปะล่ะ
ไฟฉายไปส่องฆาตกรไหมส่อง
ไปถามเจ้าของร้านก็ได้นะที่ไหนที่ดินแดงเหรอ
เจดาเจดาที่อยู่ตรงบางนา
เจดาบางนาอ๋อ
เออ ใช่
ไอ้ตรงหน้าปากซอยป่ะ
อยู่ตรงหน้าปากซอยไออุดมสุขอ่ะ
เออจำได้อยู่
คือจารเจจารเจมึงจะรู้มึงจะรู้ทุกเรื่องไม่ได้นะจารเจบางเรื่องก็ไม่ต้องรู้หรอก
ข้างๆมันเป็นฟิตเนสอะกูจำได้ ผมผมไปฟิตเนสตรงนั้นบ่อยไงอุดมสุขอะแล้วเห็นไอ้ก๊อฟมันเดินเล่นอยู่
ใช่ฟิตเนสฟิตเนสชั้นสองทำไมวะ
เออชั้นสอง ไอ้ฟิตแฟกเตอร์อะไรสักอย่างชื่อร้าน
กูอ่านช่องแชทไม่ทันแล้วจะให้กูไปแข่งดูที่บนโลกแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
<laughs>
ผมว่าผมติดสถานะหมอลำแล้ววะใช่ครับ ตอนนี้น้องๆก็ติดสถานะหมอลำเป็นที่
ที่ผมรอดเมื่อกี้เพราะว่าผมเป็นคนดีนะ ดูจากเสื้อผมเนี่ยเขาเลยไม่อยากทำร้ายคนดีเท่าไหร่
ใช่มึง มึงสวดมนต์ทุกวันไหม
สวดมนต์ทุกวันแล้วผมจะไป
สวดมนต์ไหว้พระ
ผมจะไปเป็นคนเลวได้ยังไง
ถูกต้อง ค่าตัวจานห้าล้านบาทครับไม่ใช่ครับ
คือยุยงคู่ต่อสู้ร้องไห้ไหม
คือเดี๋ยวนี้เนี่ย
ต้องยกให้จารเจเลยถ้ายุยงให้คู่ต่อสู้ร้องไห้อ่ะ
ใช่ผมไปย่อใส่ด้วยไงกวักกวักมือด้วยคือตอนนั้นมัน
กูบอกมึงแล้วนะว่ามึงต้องมีแบบน้ำใจนักกีฬาหน่อยแต่ตอนนั้นไอ้เจมันเพิ่งเข้าวงการไงมันยังห้าวอยู่
ใช่
น่าจะบั๊กอยู่ครับ
ตอนนั้นกูโดนด่าใน Reddit รัวๆเลย
ว่าแบบไม่มีน้ำใจนักกีฬานะไอ้ทีม
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ ดูนะ
แต่แบบกรรมการเขาไม่ได้ว่าอะไรกูเพราะว่ามันเป็นแบบจิตวิทยาไงมันเป็นแบบเหมือนแบบเป็นการ
ทำให้ฆาตกรหัวร้อนเหรอ
มันเป็นการบัฟคู่ต่อสู้เออ คือถ้าเกิดคู่ต่อสู้แบบจิตเขาไม่แข็งพอเขาก็หลุดไง โอ้โหกูโดนด่าใน Reddit โดนด่าในเว็บประมูลโอ้โห ตั้งกระทู้ด่า
เว็บประมูล ดอทคอม อะนะ เว็บของ
ใช่หยงไอ้หยงเขามาด่ากูด้วยตอนนั้นน่ะ
เว็บของหยงเหรอ สมัยก่อนจาเจเข้าไปอ่านโดจินบ่อยนะ
ใช่ครับผมก็จะไปในหมวดหมู่ของ การ์ตูนนะ <laughs> ไอ้เหี้ยนี่ดูบ่อยนะโยนมาให้กูนะดีนะที่กูเคยดูมาก่อนนะครับ
เว็บหยงใครๆก็เคยเข้าถ้าเป็น วัยรุ่น
แต่เมื่อก่อนเน็ตมันช้าไอ้เหี้ยกว่าจะรูปโหลดรูปขึ้นแต่ละรูปโคตรนาน <laughs> มันจะมาเป็นชั้นไหนครับ <laughs> มึงก็ช้าเหมือนกันใช่ไหมเมื่อก่อนนะเน็ต
ก็ช้าก็ตอนนั้นใช้เน็ตแบบเน็ตเติม
ใช้เน็ตเติม
<laughs> ใช้เน็ตเติมของสนุก ดอท คอม อะ
รูปกว่าจะมาแต่ละรูปอารมณ์ค้าง ทำไมจารย์เป็นคนแบบนี้ผมก็เคยอ่านพวก Google มาโอ้โห
ไม่มันก็ต้องผ่านเคยผ่านมาทั้งนั้นแหละเด็กๆผู้ชายอย่างจานเจอะ
ใช่ครับผม พูดชื่อคนมาเมื่อกี้ทั้งสามคนได้ไหมจำได้ดิไอคิกานอนไอไอเบิร์กทำไมผมจะจำไม่ได้วะ มันเป็นเรื่องจริงอ่ะ
คิดก็นอนไนเบิร์กแล้วก็หลานยายอะไรนะเมื่อกี้
หลานหลานหลานยายพร
ยายมอดยายมอดหรือเปล่า
เออหลานยายมอนหลานยายมอน ทำไมผมจะจำไม่ได้วะมันเป็นเรื่องจริงนะ
แข่งที่อียิปต์เคยเล่าไปแล้วนะครับ
ว่าไอเจหลุดอีกแล้ววะดูทรงวะ
ใช่แล้วแหละ มึงมึงไหวปะ
อลิสหลุดอีกแล้ว
ออกมาดิออกมาดิ
กูบอกแล้วว่าให้มึงด่ามัน
ไอ้กิกานอนคนเดียวเลยเฮียเอ้ยกิกานอนอ่ะ
โอ้โหคิกานอนไอ้สัส
โอ้ย
ขอบคุณวิลลี่ครับผม donate มายี่สิบบาทจาน จานเจไปเจออลิสกับโซโฮตอนไปแข่งต่างประเทศ ที่ประเทศไหน
มาอีกแล้ว
อลิสอลิสเนี่ยเจอที่ไอซ์แลนด์นะครับผมส่วนโซโฮเนี่ยเจอเจอเจอที่ไทยนี่แหละที่ไอ้ก๊อฟไปเจอมานะ
มาอีกแล้ว
เจอที่ไอ้ตรงนั้นน่ะอุดมสุขอ่ะ
ตรง เอออุดมสุขอ่ะไอ้ตรงหน้าปากซอยอุดมสุขอ่ะข้างๆฟิตเนส
ตอนแรกบอกบางนา ตอนนี้ไปอุดมสุขอ้าว
เดี๋ยวนี้จานยังร้องเพลงอยู่ไหมไม่ได้ค่อยได้ร้องแล้วครับผม
มั่ว
ช่วงนี้แบบมันไม่สามารถที่จะไปออกงานได้อะตามผับอะไรพวกนี้เขาปิดไงอาชีพนักร้องเราก็เหนื่อยหน่อยก็แบบ ก็ต้องมาทำงานเป็นสตรีมเมอร์แทนนะ
ระหว่างปาร์ตี้นรกรอห้องครับ
เมื่อไหร่จานจะออกเพลงใหม่นะครับเร็วๆนี้นะเร็วนี้
ทุกคนดูพูดเลยไม่หยุดเลย เอาง่ายๆคือ
จานจำ จานจำหลานยายพิษได้ป่ะที่ไปตบ
ตั้งแต่จานเจมา พูดไม่หยุดเลย
ตามบ้าน อะไรเนี่ยตบคาบ้านหรอที่ซิมบับเวเหรอ ก็เป็นเราก็เราเป็นตัวแทนจากประเทศไทยไปแล้วเราก็ไปแบบอยู่กรุ๊ปเดียวกันก็โดนผมตบไปอ่ะ ผมก็ขอโทษอยู่นะว่าแบบต้องขอโทษด้วยนะที่ตบที่ตกรอบแรกเพราะว่าตอนนั้นทัวร์เขายังไม่มีแบบ ไอ้ loser bracket อ่ะก็ตบเสร็จก็กลับประเทศเลยไงตอนนั้น พวกผมก็ได้แชมป์มานะตอนนั้นนะ งานประเทศไหนจัดงานแข่งอ่ะอลังการสุดเหรอ น่าจะที่จีนนะ
รักในหลวงห่วงลูกหลาน
ร่วมกันต้าน โอลิแฟน
ไม่โอ้โหถ้าตั้ง OnlyFans กูไม่ยอมนะกูบอกไว้ก่อน
กูก็ไม่ยอมนะกูบอกให้
มันเป็นคือมันเป็นช่องทางการหาเงินนะครับในช่วงโควิดอะแบบ คนเขาก็ต้องดิ้นรนหากินดิจะไป
ใช่คนเขาแบบ
นี่แชมป์
จะไปต้านได้ไง
บางทีเขาก็แบบ เขาก็มีพรสวรรค์ที่ซ่อนไว้เขาก็อยากโชว์ออกมา
อ๋อ
น้องพับไปขอบคุณนะครับ subscribe เดือนที่สอง
หายเครียดนะทุกคนทุกคนทุกทีมานั่งดูผมดูก่อนจะรอห้องก่อนแล้วก็คุยกันธรรมดาใช่
หมอลำหมอลำ
ให้เก็บเงินไว้ก่อนไงแล้วก็
แต่รอบนี้เวลาเรารอห้องอะต้องมานั่งฟังมันสองคนคุยกัน
donate ทีเดียววันนั้นเอาสักหนึ่งล้านเลยหนึ่งล้านบาทอะ
จานปิด OnlyFans ก่อนเสียงมันเข้าปิดแล้ว
กดคำว่ากดอันที่สาม
ผมลบแอปมันไปตั้งนานแล้ว
กดอันที่
จานจำหญิงได้ป่ะครับจำได้หญิงเองก็ลำบากไง
คิดถึงคิกานอนว่ะ
นี่นี่นี่โอเคนี่
เออ
ตอนนั้นมาสอนกูดัง
อ่ะครับ
อยากเล่นกับมันอีกอะ ไปชวนไปไปชวนมันมาเล่นด้วยครับ
ไม่ใช่มันเรียก
พี่เป็นนักร้องพี่จะเป็นเล่น
ขอบคุณนุกลำปางนะครับผม
พี่มาร์ตี้เล่นหนังแอคชั่น
donate มาสามสิบสองบาท ดูจานตั้งแต่อายุยี่สิบตอนนี้ยี่สิบเจ็ดแล้วโอ้โหนี่เราอยู่กันมาเจ็ดปีแล้วนะ ถ้ามันไม่ลองชวน เบิ้มปีชามาเล่นดบดนด้วยเหรอ
ไอเวเซิร์ฟเวอร์โค้ดอ่ะมันจะมีคำว่าโค้ดอยู่อ่ะ
มันมันเล่นแต่เกมมือถืออะเดี๋ยเขาจ้างมันนะมันก็ต้องเล่นนะ
ไหนก็แต่มัน
ไอ้เบิ้มเหรอ
ใช่
ไอ้เบิ้มนี่ก็ออนาคตนี่จะน่าจะเศรษฐีอยู่นะ
รวยรวย เว้นอยู่เอ้ยแน่เว้นอะไรฉันเหรอครับน้องอีฟลอย
ว่าจะโค้ดปะล่ะ
หล่อนะไปอาบน้ำให้ตัวหอมๆนะเดี๋ยวพี่ไปหานะ
อันนี้มันช่องว่างว่างว่าง ได้เวมันทำอะไรของมัน
ฉันจริง
คุณมีรอเหตุผลจะหมอลำแต่ผมมีพันเหตุผลจะหมอลำ
เฮ้ย ตอนอย่างนี้
อุ้ยทำไม
เฮ้ยเขา
Dead by Dead by Daylight ในไทยแม่งคน stream เป็นร้อยอ่ะโคตรบูมอ่ะ
เป็นร้อยเกมมันดี
แต่แว่นมันไม่เคยมาสนใจคนไทยเลยนะเว้ย
เฮ้ย
มันไม่สนใจแต่ฝรั่งไง
อะไร มีคนอ่านด้วยอ่ะ
เออ
ขอบคุณไฟเดย์ครับ
ฝรั่ง
donate มายี่สิบบาท
ปูมุกไปอย่างคม
ชื่อจานติดแบ็คลิสต์ในไฮไฟของผมนะผมเห็นย่อๆใส่ฆาตกรเอ้ยไปปลดแบ็คลิสต์ให้หน่อยดิผมผมจะเข้าไปแต่งอันนี้ให้นะผมจะไปโพสต์เพลงให้
ไฮไฟหรอ
ใช่ไฮไฟอ่ะ
ไฮไฟมันโพสต์มันเอาเพลงขึ้นโปรไฟล์ยังไงนะ
เอาขึ้นโปรไฟล์ได้แล้วให้มัน autoplay ด้วย
ใช่กูโคตรรำคาญเลยไอเวน
เมื่อก่อนกูแบบเอาเพลงมึงมาตั้งนะไอ้ก๊อฟ
เพลงอะไร
ไอเพลงนั่นไง
อะไร
หยุดได้ไหมหรอ
อะไร
ใช่หยุดได้ไหมอ่ะกูมาตั้งเลยแบบเพื่อเป็นการปั๊มปั๊มยอดวิวให้มึงอ่ะ เพราะว่ามีคนเข้ามาในไฮไฟกูปุ๊บเพลงมึงจะดังขึ้นมา เออแบบปั๊มยอดวิวให้มึงเลยอ่ะ
โอเค
อ่า
เพิ่งจะรู้จักกันปีกว่าๆปั๊มยอดวิวให้ไอมาร์ตี้
อาบนานแล้วไลน์ไม่อ่านเลยเอ้ยจริงเหรอคุณอีฟลอย
ในไฮไฟ
นี่นั่น
อืม
เดี๋ยวขอดูก่อนนะ
ตัวนู้น
พอดีผมแบบว่าไม่ค่อยได้ดูมือถือเท่าไหร่นะ
เขาใส่ชื่อใน True Wallet กันยังไงอะคะแอด
ไม่ skill ตัว
ใส่ชื่อใน True Wallet เหรอครับ
skill มันคือ
นั่นไงใส่แอดแล้วตามด้วยชื่อ
ตอบแล้วนะครับคุณอีฟลอยนะ
แชมป์
เฮ้ย
คนไทยแชมป์
ถ้าอีกหนึ่ง sub หรือ gift sub อะรถไฟจะมานะ
อะไรดิ
เคยเป็นกุ้งไหม
ซึ่งคุณมีลอยเหตุผลจะรักแต่ผมมีพันเหตุผลจะ
ไม่เคยเป็นตากุ้งยิงนะครับผมบอกไว้ก่อน
ไอไอไอที่มันมีช่องว่างๆสีดำอ่ะแต่อ่ะ
แต่ว่า
เป็นตา
นั่นแหละช่องนั้นแหละ
จารเจเนี่ยเป็นบ่อยตากุ้งยิงเนี่ย
เออกดไปเลย
ผมชอบขยี้ตาไงมือผมแบบ
กด เออกด
ใช่
สกปรก
นั่นไป
แล้วมือแบบไปเกาตูดมาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับเกาหำอะไรเงี้ย
เกาใครก็เคยเกานะผมบอกไว้ก่อนหำอะ
ใช่ครับผม
อย่าเก็บของนะ
อัดตอนไหนอัดพรุ่งนี้นะครับคุณอีฟลอยนะ
อยากเห็นว่าปาร์ตี้นรกเหรอ
โปรปีห้า gift sub ขอบคุณนะครับ
ผมไม่มีกล้องอ่ะถ้ามีกล้องผมไปได้ให้ได้นะ
อัดพรุ่งนี้นะ
นี่ไง
พี่เอก
เว้ยไปหา
ขนาด
แอบดู OnlyFans แล้วเงียบเลยใช่ครับ
ไอ้ก๊อฟ ไปหาไอ้ก๊อฟไปหาอาจารย์
น่าจะใช่แหละ
มาได้
เจไป
ก็ต้อง
ชื่อ
หาอลิส
ไปแอบดู
ไหนขอ
ใช่ไหม
กันหน่อยนะ
หน่อยดิแชร์แชร์ไอดีมาหน่อย
ทำได้ผมไปหาได้นะเว้ยแต่ผมไม่มีกล้องมันต้องใช้กล้องใช้อะไร
เฮ้ยไอ้แว่
ไอ้ก๊อฟมึง
พวกนั้นนะ
อะไรให้แว่แว่มีอะไรให้แว่
เอาไอดีมึงมายืมหน่อยดิ
ได้ข่าวว่าที่พี่เอกหางกับอลิทีวีนี่จริงเปล่าวะ
มีอะไรให้ กูมีอะไรให้แว่กูมีอะไรให้
จริงจริงอันนี้เรื่องจริง
หาอะไร
ดูดิ
อะไรหาอะไรวะกูบอก
จริงเหรอ
ดู
มา
ไม่เรื่องจริงอันเนี้ย
ดิมันมันคุยกันมันคุยกันสองคนไม่
เรื่องจริงเหรอ
ใช่ใช่
พออ่ะมันจะดึงผมกับอลิสเข้าไปอยู่ใน
ไม่เบานะคุณคุณนาย
ในในกลุ่มให้ได้เห็นไหม เห็นไหม
จารเจเคยเป็น นักมวยปั้มไหมเคยครับผมตอนอายุสิบสี่นะ
อันนี้เดี๋ยวให้แอโร่เดี๋ยวให้แอโร่เอาไปดิ
ตอนนั้นจำได้ว่าเจอไอ้ก๊อฟที่สหรัฐอะเจอผมอันเดอร์เทเกิลไป
แต่มันต้องเทรดนะแป๊บนึงนะ
น็อกทีเดียว
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ไปยันมวยปั้มเอาดิวะเออมึงว่าปาร์ตี้นรกมันมีอะไรที่ที่
อยากดู OnlyFans ไหมไม่ดูครับ
โอ้โห
โอเคอะแวร์เดี๋ยวกูให้ตรงนี้ไป
กูก็ไม่เข้าใจนะคนชอบปาร์ตี้นรกเพราะอะไรนะ
เอาไปเลย กูให้
ไปยันไปยำมวยปั้มแล้ว
อยากเล่นไอเดนกับพี่ต้องมากด Subscribe และกด Member ให้ผมก่อนนะ
มัน ไม่มีเว้ยมึงเอาตัวนี้ไปก่อน แปลงร่างได้
ว้าวต้องกดหน้าห้องด้วยนะ
ใช่ครับต้องกดหน้าห้องนะ
แล้วผมจะเอาคลิปนี้ไปลง YouTube คนดูนะคลิปที่อัดที่มันนั่ง
เพราะว่าการที่เรากด member ระดับสูง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พูดกันเนี่ย
อ่ะมันแปลว่าเราอ่ะใส่ใจกับสตรีมเมอร์คนนั้นมาก
ว่าในระหว่างหาห้องแล้ว
อ่าโอเค
ต้องมานั่งคุยว่า
ใช่ครับผมเหมือน
เอา
มันไป
เราอยาก
เอาไป
เล่นกี่ประเทศ
สนับสนุนเขาไง
รถยอเอสเอฟ
แล้ว
พี่ก๊อฟพี่ก๊อฟ
เจอกันกี่ประเทศ
ๆอะไรครับ
ถึงช่วงนี้จะล็อกดาวน์แล้วห้องพี่
What the fuck?
ก็ให้กูเลย
ล็อกไหม
ได้แชมป์มากี่ประเทศ
ล็อกนะไม่ต้องมาหรอก
อ๋อ
นะ
มึงไม่เปิดต้อนรับใครเลยเหรอ
เออ เดี๋ยวจะเอาคลิปนี้ไปลง YouTube ให้ดู
สิบเอ็กสิบ
ระหว่างรอห้อง
อ๋อฮะ
Dead by Daylight ปาร์ตี้นรกคุยอะไรกัน
ข้า
ร้อง
ไป
จ๋าข้าจ๋า
หมอลำหน่อยร้องไม่เป็นครับ
ข้าลองได้
เดี๋ยวอาจจะมีหลายคลิปด้วย
น้องพีคุงขอบคุณหนึ่งร้อยบิตครับ เอารถไฟคาติเลเวลห้าหนึ่งหมื่นเปอร์เซ็นต์
กดเอนะกดเอในการ